สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกาค่ะคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นคุณผู้ชมคะคุรุสภาค่ะได้เสนอคณะกรรมการคุรุสภาถึงแนวทางการพัฒนาผู้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพควบคุมเป็นการชั่วคราวให้มีมาตรฐานความรู้วิชาชีพเพื่อเป็นคุณสมบัติในการขอรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูค่ะ นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวถึงผลการประชุมคณะกรรมการคุรุสภาได้มีการหารือถึงคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพหรือกมว.โดยกล่าวว่า สำนักงานเลขาธิการคุรุสภาเสนอคณะกรรมการคุรุสภาเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบในหลักการแนวทางการพัฒนาผู้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพควบคุมเป็นการชั่วคราวให้มีมาตรฐานความรู้วิชาชีพเพื่อเป็นคุณสมบัติในการขอรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู ซึ่งปัจจุบันมีบุคคลได้รับการยกเว้นไม่ต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพควบคุมเป็นการชั่วคราวได้ปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาในระดับการศึกษาปฐมวัยขั้นพื้นฐานอาชีวศึกษาหรืออุดมศึกษาที่ต่ำกว่าปริญญาตรีทั้งของรัฐและเอกชนมากกว่า 50,000 คนค่ะ เป็นชาวไทยนะคะ 21,673 คนเป็นชาวต่างประเทศ 28,953 คนในจำนวนนี้เป็นผู้ได้รับการยกเว้นมากกว่า 6 ปีขึ้นไปจำนวน 7,410 คนเป็นชาวไทย 4,191 คนชาวต่างประเทศ 3,219 คน ซึ่งบุคคลกลุ่มนี้ยังไม่สามารถพัฒนาตนเองให้มีคุณสมบัติตามมาตรฐานวิชาชีพครูที่คุรุสภากำหนดได้เนื่องจากมีข้อจำกัดในด้านโอกาสและการเข้าถึงการพัฒนาค่ะ ดังนั้นสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาพิจารณาแล้วเห็นว่าควรเสนอคณะกรรมการคุรุสภาเพื่อพิจารณาแนวทางการพัฒนาผู้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพควบคุมเป็นการชั่วคราวให้มีมาตรฐานความรู้วิชาชีพเพื่อเป็นคุณสมบัติในการขอรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพค่ะ ทั้งนี้นะคะได้มีการประสานความร่วมมือกับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.ในการจัดอบรมพัฒนาเพื่อใช้เป็นคุณสมบัติในการขอยื่นใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู นอกจากนี้ที่ประชุมยังหารือถึงเรื่องของลายเซ็นของครูด้วยค่ะ
พยายามที่จะจัดระบบในเรื่องของ วิชาชีพของคุณครูเนี่ยตั้งแต่ต้นน้ำถึงกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะคะมันเรื่องสำคัญก็คือเรื่องแรกก็คือว่า ในเรื่องของการที่จะเรื่องของหลักสูตรเราก็ต้องยอมรับว่าวันนี้โลกเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักสูตรในเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรของครูในแต่ละสถาบันเนี่ย ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนให้เร็วถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ process ในการทำที่ผ่านมาเนี่ยคือบางทีเรื่องหลักสูตรเนี่ยบางทีทำมาก่อนแล้วค่อยมาผ่านครุสภา ซึ่งก็ต้องเข้าไปก่อนจะไปปรับแก้กันเนี่ยมันก็ใช้เวลาพอจะปรับแก้เสร็จก็กลายเป็นอาจจะอัปเดตไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำให้มันเป็น dual track ไปเลยก็คือทำไปพร้อมกันก็คือว่าระหว่างที่เขาจะมีการปรับเปลี่ยนสมมติว่าวิทยาลัย หรือหน่วยงานผลิตครูเนี่ยซึ่ง เขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนหลักสูตรเนี่ยครุสภาเนี่ยก็เข้าไปในการที่จะไป เรียกว่าไปดูในเรื่องของหลักสูตรนะควบคู่ขนานกันไป เพื่อให้ ตรงกันในเรื่องของมาตรฐานของหลักสูตรของคุณครูเนี่ยให้ได้มาตรฐานที่มันตรงกัน แล้วก็ในห้วงเวลาที่เร็วขึ้น แล้วก็ให้เหมาะสมขึ้นกับ สถานการณ์ต่างๆ มันที่จะต้องเปลี่ยนแปลงไป ก็เรื่องของคุณภาพของคุณครูอะไรต่างๆ เหล่านี้ด้วยนะคะ ส่วนใน process ที่2เนี่ยก็เป็นเรื่องของเราก็ต้องยอมรับว่าใน ก็จะมี คุณคร
คุณครูที่อยู่ในระบบอยู่ตอนนี้
ู ที่ อยู่ในระบบที่ยัง
ยังไม่มีใบอนุญาต
ไม่มี ใบอนุญาตโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มที่เป็นกลุ่มอาชีวะก็ดี กลุ่มวิชาชีพก็ดี ซึ่งอาจจะ มีความถนัดในเรื่องของวิชาชีพ แต่ไม่มีใบครูใช่ไหมคะแล้วก็ต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้โลกแล้วก็อาชีพต่างๆ ก็ยิ่งเปลี่ยนแปลงไปมาก เราก็ต้องพยายามจะจัดกระบวนการต่างๆเนี่ยให้มันเร็วแล้วก็สอดรับให้เร็วที่สุดกระทรวงพยายามจะแก้ระเบียบต่างๆ ให้สอดรับแล้วเรื่องระบบ ก็เลยเป็นกระบวนการเราจะมีคนที่ยังเป็นครูกลุ่มสช
ก
กลุ่มอาชีวะ
ลุ่มที่ขอผ่อนผันทุก 2 ปีนะประมาณ 50,000 คนนะครับครับ
กลุ่มที่ขอผ่อนผันทุกๆ 2 ปีนะคะประมาณกว่า 50,000 คน
ครับ
ตอนนี้เนี่ยก็ได้พยายาม ทำแพลตฟอร์มของที่ซึ่งมีอยู่แล้วของอวก็คือที่เป็น
ครับ
MOOC เนี่ย ซึ่งให้เป็นช่องทางหนึ่งในการที่จะให้คุณครูกลุ่มนี้นะคะได้เข้ามาเพื่อที่จะ เหมือนกับว่าเป็นอบรม แล้วก็มีการพัฒนาตัวเองอีกทางหนึ่ง
ครับพัฒนาตนเองผ่านออนไลน์ เก็บชั่วโมงและ
เก็บชั่วโมงเพื่อที่จะให้เขาสามารถเนี่ย
ครับ เอามาใช้เป็นคุณสมบัติในการขอใบอนุญาตได้ครับ
ที่จะเอามา ค่ะเป็นคุณ ค่ะเข้ามาเป็นคุณเนาะก็ตามที่ท่านประวิตรได้พูด
ครับผม
ก็คือเหมือนกับเป็นช่องทางอีกช่องทางนึงให้กับเขา เพื่อให้มันมีช่องทางกว้างขึ้น แล้วก็ในขณะเดียวกันน่ะเราก็ ดูแลในเรื่องของมาตรฐานตรงนี้เนี่ยให้ได้เต็มให้ได้มากที่สุดด้วย
ครับ
เพราะว่าก็จะเป็นการดูแลของครุสภาแล้วก็อวใช่ไหมคะที่จะต้องดูแลร่วมกัน
ครับใช่ครับของสถาบันฝ่ายผลิตร่วมกัน
ค่ะ ส่วนที่3ก็ในเรื่องของลายเส้นของครูนะคะในเรื่องของเราก็ต้องปัญหาที่ผ่านมาก็เราจะเจอปัญหาว่า
ครับ
เด็กที่จบครูโดยตรง แต่ก็ยังไม่สามารถจะไปประกอบอาชีพครูได้ คือคำว่าครูเนี่ยอาจจะไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นราชการอย่างเดียว แต่เขาอาจจะไปรับโรงเรียนเอกชน เขาก็ยังต้องเคว้งคว้าง แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะประกอบวิชาชีพครูได้
ครับ
เราก็เลยพยายามที่จะหาช่องทางตรงนี้โดยการที่ให้ เด็กน้องๆที่จบครูตรงนี้คือเขาสามารถที่จะ ประกอบ
ครับ
วิชาชีพครูได้เลยหมายถึงว่าเราก็ต้องเชื่อในหน่วยผลิตของเราซึ่งเราก็อย่างที่พูดเมื่อสักครู่นี้เราก็พยายามที่จะทำกระบวนการหน่วยผลิตของเราเนี่ยในเรื่องของการตรวจสอบเรื่องหลักสูตรให้ไม่ได้คุณภาพไปควบคู่กันด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อหลุดออกมาแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เปิดโอกาสให้น้องๆกลุ่มนี้เขาสามารถที่จะประกอบวิชาชีพครูได้รู้ด้วย
ก็คือถือใบที่เราเรียกว่า
ท่านรัฐมนตรีก็รวมถึง
P license นะก็คือ
พี่เส้น
วันนี้เป็นการอนุมัติข้อบังคับจากที่บอร์ดอนุมัติหลักการไว้ตั้งแต่เดือนพฤษภาวันนี้เป็นการอนุมัติข้อบังคับเพื่อที่จะเอาไปใช้ครับก็หลักการก็เหมือนเดิมคือมี3ประเภท เริ่มต้นนี้เรียกว่า P license Professional นะครับแล้วก็มา Basic แล้วก็มาเป็น Advanced License ครับผมเหมือนที่เคยได้อนุมัติไว้ครับ
โอเคไหม
ในกระบวนการเบื้องต้นจะเป็นการประเมินเอกสารก่อนยังไม่ใช่รับรองเลยนะครับแต่ว่าพอเปิดแล้วนี่ตามลงไปดูอีก ในช่วงปีแรกแต่ว่าทั้งหมดนี้เป็นหลักการก่อนเป็นหลักการแล้วคณะทำงานจะลงไปลงรายละเอียดกันอีกทีถึงจะเสนอเป็นข้อบังคับขึ้นมาครับวันนี้อนุมัติหลักการกันไว้เฉยๆครับ
เพียงแต่วันนี้ก็คือ
ครับ ครับ
ทางครุสภาก็ได้ไปทำหลักเกณฑ์ต่างๆมานะคะ
ตัว
เพื่อที่จะในสู่
regulation ครับตัวข้อบังคับ
นะคะ ค่ะก็อันนี้เราอนุมัติหลักการไปตั้งแต่เดือนพฤษภาเนาะ
ครับใช่ครับ